สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ของชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน ถึง 12 ธันวาคมนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ และหากใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ID hui.srivorarak หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะสำหรับดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะสำหรับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ มีความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ จากนี้ตลอดไปเลยนะคะ สำหรับไพ่ในตำแหน่งแรกของคุณนะคะไพ่ตำแหน่งตนุนะ Queen of Cups นะคะดูเหมือนชาวราศีพิจิกช่วงนี้เนี่ยจะค่อนข้างจิตใจอ่อนไหวง่ายมากเลยทีเดียวนะ คุณจะค่อนข้างมีความลังเล มีความโลเลนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยหนักแน่นกับสถานการณ์สักเท่าไหร่นะ เวลามีใครมาพูดจาแบบกระทบความรู้สึกคุณหรือว่า เหมือนแบบวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของคุณอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็เป๋ทันทีเลยนะคะนะ อันนี้ต้องบอกว่า พยายามอยู่กับล่องกระลอยนิดนึงนะคะนะ แต่ว่าข้อดีของชาวราศีพิจิกก็คือช่วงนี้คุณจะเซนส์ดีมากเลยมากๆเลยนะ เซนส์แรงมากๆนะคะนะใครอาจจะแบบว่าก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยมันกำลังจะมีอะไรทะแม่งทะแม่งนะคะ ช่วงนี้เนี่ย พยายามฟังในเรื่องของสัญชาตญาณภายในเรื่องของแบบเสียงที่มันออกมาจากข้างในของตัวเองไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญนะ โอเคสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีอาชีพประเภทที่เป็นแบบที่ปรึกษานะคะ อาจจะเป็นนักจิตวิทยาจิตแพทย์นะคะ ครูแนะแนวนะคะ หรือกระทั่งเป็นหมอดูเนี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณจะเรียกว่า เซนส์คุณจะดีอะนะคะ พยายามใช้ไพ่หรือพยายามใช้ไพ่ Oracle อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บ่อยๆนะคะ คุณจะทักแม่นทายแม่นนะ พูดไว้เลยแบบนี้ก็แล้วกัน ต่อมานะคะไพ่อีกใบหนึ่งของคุณนะคะไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ประจำตัวคุณเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะหมายถึงพฤติกรรมของคุณนั่นแหละนะคะ Eight of Pentacles นะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกขยันขยันขยันมากเป็นพิเศษนะคะนะใครให้คุณทำอะไรอะไรที่มันทำเงินอะไรอย่างเงี้ยคุณทำหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเรื่องการงานเรื่องการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะนะยิ่งโดยเฉพาะอาชีพประเภทที่แบบเนี่ยนะอาชีพแนวที่ปรึกษาอะไรทั้งหลายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวความหมายใบอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีประกอบขึ้นมาอีกนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะภพกดุมภะนะคุณได้ไพ่ The Hermit นะคะ ถ้าเป็นอาชีพอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่แนวที่ปรึกษาเนี่ยคุณอาจจะเงียบๆนิดนึงนะคะลูกค้าอาจจะไม่ค่อยเข้านะคะ แต่ว่าคนที่ทำงานด้าน อาจจะค้าขายสังฆภัณฑ์นะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับพระเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบศาสนสถานนะคะนะหรือว่าจนกระทั่งแบบหมอดูครูบาอาจารย์อะไรทั้งหลายนะคะช่วงนี้นะคะจะเริ่มมีลูกศิษย์ลูกหานะคะเข้ามามากขึ้นนะคะนะแต่ว่าลักษณะของการได้เงินมาการเรียนการสอนหรือการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นไปแบบว่าแอบแอบแอบลับๆไม่ค่อยบอกใครนะคะไม่ค่อยโฆษณามากนักนะคะถ้ามีการสอนก็เป็นลักษณะของการสอนส่วนตัวนะถึงจะได้เงินดีนะคะ โอเคนะต่อมาสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะ Five of Wands นะคะ มีโอกาสที่คุณอาจจะมีปากมีเสียงนะคะกับพี่น้องนะคะคนสนิทนะคะหรือว่าคนรอบข้างได้ง่ายนะคะช่วงนี้เราจะเหมือนแบบความคิดเรามันจะสวนทางกับคนอื่นนะคะแล้วแต่ละคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะอีโก้แรงนะคะนะต่างคนต่างแบบ self-center อ่ะเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เนาะมันก็ตีกันสิจะเหลืออะไร ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพสหัสขออภัยค่ะไพ่ในภพพันธุนะคะ Five of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าครอบครัวหรือที่บ้านที่ช่องคนในบ้านของคุณเนี่ยคะกำลังมีปัญหาด้านการเงินขึ้นมานะคะใครที่กำลังส่งบ้านส่งรถอยู่นะคะช่วงนี้กำลังเครียดมากเลยคือเงินมันขาดมือนะคะนะก็อาจจะ เรียกว่าหาหมุนได้ยากนิดนึงนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะนะคือคุณก็ยังมีพี่น้องยังมีคนรอบข้างนะคะคอยให้กำลังใจกันคอยช่วยเหลืออะไรกันอยู่นะคะลองมองดูดีๆนะก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือได้นะคะนะ โอเคต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Two of Swords นะคะช่วงนี้นะคะกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะเด็กๆลูกหลานบริวารนะคะช่วงนี้จะเหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ ต่างคนต่างสื่อสารการสื่อสารมันแย่นะคะเราพูดไปอย่างเขาก็เข้าใจไปอีกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วก็ เรียกว่าบางครั้งเนี่ยเหมือนมีเรื่องกินใจกันอยู่ลึกๆอ่ะแต่ว่าต่างคนต่างก็แบบใช้วิธีนิ่งใช้วิธีเงียบไปอะนะไม่เปิดใจออกมาคุยกันนะคะนะก็ถ้าให้แนะนำนะคะคือคุณควรที่จะหาผู้ใหญ่อะมาช่วยเป็นตัวกลางช่วยในการเคลียร์จะดีกว่าคุยเองนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่The Justice นะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะหลายคนเลยทีเดียวนะชาวราศีพิจิกที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทางกฎหมายมีเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญามาให้ต้องแก้ไขเป็นอุปสรรคนะคะนะ แล้วก็ ช่วงนี้คุณอาจจะมีศัตรูเป็นพวกแบบทหารตำรวจคนที่ใช้ กฎหมายเป็นอาชีพนะคะทนายผู้พิพากษาอัยการอะไรประมาณนี้นะคะช่วงนี้เขาก็จะไม่ค่อยเข้าข้างเราสักเท่าไหร่นักนะอย่าไปมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลกับใครก็แล้วกันนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปัตตนินะคะ Four of Cups นะคะช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่โสดอยู่เนี่ย คุณน่าจะมีคนเข้ามาให้เลือกอยู่นะมีคนเข้ามาจีบมีเข้ามานู่นนี่นะแต่ว่าแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยถูกสเปคคุณสักเท่าไหร่นะคะนะเผลอๆช่วงนี้คุณก็แบบว่า นั่งชิลๆไม่เอาใครไว้ก่อนเลยดีกว่าคืออยู่คนเดียวอะสบายใจกว่านะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะ ดูเหมือนว่ามันมีความเบื่อหน่ายเข้ามาครอบงำคุณทั้งคู่อ่ะไม่คุณก็เขานะคะก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามันอยู่ๆมันก็กลายเป็นคนแบบเอาใจยากอ่ะอารมณ์ไม่อยู่กับร่องกับรอยหรือแบบว่าบางทีเคยทำอะไรให้กันอะไรอย่างเงี้ยก็เคยจากที่เคยพอใจพอมาเดือนนี้ก็กลายเป็นแบบไม่พอใจละไม่ชอบละไม่เอาละนะคะนะก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนขออภัยค่ะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะสี่ถ้วยแบบนี้มันหมายถึงว่าถ้าไม่คุณกับเขานะคะนะช่วงนี้ก็จะเหมือนแบบ มันก็มีตัวเลือกอื่นๆเข้ามานะคะนะมันมีช้อยอ่ะคือเขาก็ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวคุยก็อาจจะไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวด้วยนะเพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่มีใครที่แบบว่าคือมันจะดีพอที่มันจะสถาปนาการเป็นแฟนขึ้นมาจริงๆได้นะคะคือยังอยู่ในช่วงเวลาของการเลือกอะไรอย่างนี้อยู่นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะ Four of Swords นะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องของสุขภาพนะคะชาวพิจิกอ่ะก็ไม่ค่อยแข็งแรงเต็มร้อยสักเท่าไหร่หรอกนะคะเหนื่อยๆเพลียๆนะคะเช้าๆไม่ค่อยอยากตื่นนะคะกลางคืนก็ไม่ค่อยจะอยากนอนนะคะแล้วก็อาจจะเจ็บป่วยประเภทแบบ โรคเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่มันทำให้รู้สึกแบบไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงมากนักอะไรอย่างนี้นะคะนะแต่ก็จะมีบางคนเหมือนกันนะคะชาวราศีพิจิกที่อาจจะมีเรื่องของการนัดผ่าตัดแบบว่าผ่าตัดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้กับหมอขึ้นมาด้วย ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภะนะคะคุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ช่วงนี้นะคะผู้ใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาคุณได้ดียิ่งโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในแวดวงการงานนะคะนะเขาจะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เข้ามาไกล่เกลี่ยปัญหาระหว่างคุณกับคนอื่นนะคะนะนอกจากนี้นะคะชาวพิจิกนะคะบางคนที่กำลังรอข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อต่างประเทศการเดินทางไกลนะคะตอนนี้คุณก็จะได้รับผลสอบหรือว่าได้รับแจ้งการแจ้งข่าวดีนั้นแล้วนะคะ ต่อมานะไพ่ในภพกรรมะนะคะ Six of Cups นะคะชาวราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้นะคะในที่ทำงานนะมันจะแวดล้อมไปด้วยคนที่อายุน้อยกว่านะอาจจะมีเด็กฝึกงานนะคะหรือว่าคุณต้องอาจจะต้องไปทำงานกับเด็กๆนะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานศึกษาโรงเรียน สถานสงเคราะห์อะไรพวกนี้นะคะนะมีโอกาสด้วยที่ชาวพิจิกเนี่ยจะต้องทำงานประเภทที่แบบเอางานเก่าๆขึ้นมาสะสางนะคะหรือว่ากลับไปแก้ไขงานเดิมๆที่มันไม่จบสิ้นนะคะนะมีโอกาสได้เจอคนเก่าๆหน้าเดิมๆในแวดวงการงานนะอาจจะเป็นเจ้านายเก่าเพื่อนร่วมงานเก่านะคะมีคนมาชวนกลับไปทำงานด้วยอะไรทำนองนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะคุณได้ไพ่ The Devil นะอาจารย์ต้องบอกต้องเตือนชาวราศีพิจิกนิดนึงว่าใครที่ชอบที่รักการเสี่ยงโชคนะคะเดือนนี้เบาๆมือนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยดูเหมือนคุณจะหนักมือในเรื่องของการเสี่ยงบางทีก็มากเกินไปนิดนึงนะคะนะมันเหมือนกับว่าคุณหวังไว้เยอะแล้วคุณก็เล่นแบบหนักมากนะคะคุณอาจจะทำให้แบบตัวเองแบบเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองทรัพย์สินได้นะ ต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ The Lovers นะคะโอเคไพ่ตำแหน่งวินาศแบบนี้นะคะใครที่มีความรักแบบลับๆไม่บอกใครนะคะก็ต้องพยายามเก็บตัวต้องพยายามอย่าพูดเยอะนะคะต้องพยายามอย่าแสดงออกมากนะคะไม่งั้นความรักของคุณในรูปแบบนี้นะคะมันอาจจะพังทลายได้นะบอกไว้เลยนะคะแล้วก็ใครที่มีคนรักแบบลับๆแบบนี้ก็ต้องระวังว่าคู่รักของคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีคนคนเดียวนะก็รู้ๆกันอยู่นะคะนะเขาอาจจะมีคนอื่นมาเพิ่มนะคะแล้วก็ระวังว่าเขาอาจจะสร้างความเสียหายเสียชื่อเสียงอะไรบางอย่างให้มาถึงตัวคุณได้ด้วยนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โอเคนะจบไปแล้วสำหรับดวงของชาวราศีพิจิกนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย